ดีทุกคนเลยนะ สมัยช่องอั่งเปานั่นเอง วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Black Clover ให้ดูแต่ไม่ได้เล่นนะ เราจะมาทำเราจะมาอวดอะไรให้ดู คือตอนแรกล่ะ เราสุ่มตู้นี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราให้ดูเลยสุ่มตู้ไหน เราสุ่มตู้เนี้ยเราเราอยากได้มิโมซาใช่ไหมเพราะสายฮิว แล้วก็ สุ่มไปปุ๊บได้มิโมซาก็โคตรดีใจเลย อ่ะ แล้วต่อไปก็ทำ quest ไปเรื่อยๆ จนได้มาหนึ่งใบใช่ไหม เราได้มาหนึ่งใบปุ๊บ แล้วเราก็มาสุ่มตู้นี้สรุป สรุปทุกคนดูนะ เราสุ่มแบบเล่นๆเลย เราสุ่มเล่นๆ หวังว่าจะไม่ได้ตัวอะไร แต่ สิ่งที่ได้ก็คือ
魔法ってこんなにも自由なものだったのね。
คือแบบโคตรคุ้มแบบคุ้มมาก แล้วแบบตอนแรก น่าจะไม่ใช่แบบพวกนี้อยู่มั้ง แต่พอสุ่มไป กระทิงไม่ตอนแรกแบบว่ากระทิงดำน่าจะ โนเอลล่างนั้นมั้ง ที่ไม่ใช่ล่างเนี่ยโนเอลน่าจะไม่ใช่ล่างเนี่ยแต่พอแบบ ดูผลลัพธ์ปุ๊บ คือแบบ อึ้งเลยอะ มันอึ้งมากจริงๆนะ แล้วโนเอลฮาโลวีนอะ
トリックオアトリート。
เราชอบตัวนี้มากเลยโนเอลฮาโลวีนอะ แต่ตัวนี้มันเก่งเนาะตัวนี้เก่ง
こんなにも自由なものだったのね。
เก่งเหมือนกันเราจะเลือกตัวไหนดี
魔法って
โหวตหนึ่งคือโนเอลฮาโลวีนที่
こんなに。トリックオアトリート。
ที่ทีมแข่งอะ ทีมทีม ตัวเนี้ยมีอยู่ มีอยู่ในทีมพี่กายหงิดอยู่แต่ตัวนี้ไม่มีอยู่ในทีมพี่กายหงิดเรียกตัวไหน ระหว่างหนึ่งตัวที่มีอยู่ทีมที่
トリック
ตัวที่มีอยู่ในทีมพี่กายหงิดสองตัวที่ไม่มีอยู่ในทีมพี่กายหงิด
こんなにも自由なものだったのね。
แค่นี้เลยส่วนตัวนี้เราก็ไม่เล่นนะเพราะว่า
何見てんのよ。
นั่นแหละเดี๋ยวมันแดะเดี๋ยวมันแบน
俺様より強いんだ。
あら、
มิโมซาใช้แน่นอน
楽しそうな声が聞こえますわ。
แล้วก็ไอ้นี่
俺様より強いんだろ。なあ。
หมดคลิปนี้ก็แค่นี้บ๊ายบาย